Color of the Day ทฤษฎีสีเปลี่ยนชีวิตมาค้นหาสีที่ทำให้เราสดใสและมีเสน่ห์กันค่ะ เราจะมาดูเสื้อที่มีสีสันเสริมดวงความรักของเรากันสีเสื้อตรงนี้นะคุณสามารถใช้ได้ตลอดไปเพราะว่าเป็นสีประจำวันเกิดของคุณค่ะอ่าหลายคนก็มีคำถามนะคะเดี๋ยวพลอยใสจะมาตอบคำถามให้ทุกคนนะในช่วงนี้คำถามแรกก็คือทฤษฎีตารางสีเสื้อประจำวันนะคะที่มีเปลี่ยนทุกปีหรือสีเสื้อตามวันเกิดอันไหนปังกว่ากันจะขออธิบายว่าคำว่าประจำวันมันคือค่าเฉลี่ยในวันนั้นๆแต่ไม่ใช่ค่าเฉลี่ยต่อคุณจริงๆนะคะ ถ้าจะให้เห็นผลเนี่ยต้องตามวันเกิดเพราะตามวันเกิดเนี่ยมันเป็นพื้นดวงชะตาของคุณที่คุณสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตเลยค่ะเชื่อพลอยใสค่ะที่พลอยใสบอกไปดีที่สุดแล้วค่ะถ้าสีนำโชคของเราเป็นสีต้องห้ามของแฟนมีผลอะไรไหมไม่มีค่ะก็คือต่างคนต่างใช้สีของตัวเองอะถ้าคุณสีดีคุณก็ใส่สีของคุณแฟนคุณสีไหนก็ใส่สีเขาไปเลยของใครของมันนะสีเปลือกมังคุดหายากสีม่วงพาสเทลแทนได้ไหมมันแทนกันไม่ได้ค่ะเพราะว่าสีม่วงพาสเทลมันเป็นสีอ่อนไงถ้าแทนกันได้ก็สีคล้ายๆเสื้อแบบนี้สีเลือดหมูแบบนี้ค่ะหรือคุณก็อาจจะเลือกสีที่มันแบบคล้ำๆสีโกโก้เข้มๆแบบนี้ก็ได้ยังแทนกันได้อยู่นะถ้า ไม่มีเสื้อสีที่ถูกโฉลกสีกางเกงแทนได้ไหมสีกางเกงก็ก็ได้นะแต่คนก็แค่ไม่ค่อยใช้แต่คือได้คือเราเห็นน้อยไงที่แบบว่าจะใส่สีกางเกงสีแดงสีเหลืองหรือว่าสีม่วงอ่อนมาเดินที่ถนนน่ะส่วนใหญ่เขาจะมีสีพื้นๆกัน โทนสีการแต่งหน้าใช้แทนสีเสื้อผ้าได้ไหม จริงๆแล้วอ่ะมันใช้ได้แต่เราจะเน้นปริมาณของสีมากกว่าค่ะเพราะว่าปริมาณที่มากกว่ามันจะให้พลังงานที่มากกว่าแล้วโทนสีการแต่งหน้าส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นสีโทนร้อนโทนเย็นใช่ไหมโทนร้อนก็เป็นน้ำตาลโทนเย็นก็เป็นสีชมพูอย่างเงี้ยคือเราก็น้อยไงที่คนจะมาแต่งแบบม่วงปิดหรือว่าเขียวปิดๆมาเลยอย่างเงี้ยเออมันก็ตาบวมๆช้ำๆมาเนอะถ้าคุณมั่นคุณก็แต่งไปเลยค่ะถ้ามีแต่เสื้อสีขาวใส่สีขาวแทนได้ไหมคือสีขาวว่ามันไม่เหมาะกับคนวันอังคารนะคะคือแต่ถ้าคุณเป็นบริษัทอะต้องใส่ยูนิฟอร์มสีขาวอย่างเงี้ยพลอยใสก็จะแนะนำว่าคุณควรใส่สีเหลืองด้วย accessory สีเหลืองอ่ะอาจจะเป็นกระเป๋าหรือว่าเครื่องประดับเพราะอะไรเพราะว่าสีขาวมันเป็นธาตุทองสีเหลืองมันเป็นธาตุดินนะคะมันก็จะช่วยเสริมได้ทำให้ความพังมันลดลงแค่นั้นเองนะคะแหมนี้เด็ดถ้าแฟนไม่เชื่อต้องทำยังไงใช่ไหมโอ้ยก็น่าเห็นใจนะส่วนใหญ่ผู้ชายอ่ะก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้หรอกแต่แนะนำว่าอย่าไปเชื่อเลยค่ะงมงายไปเลยดีกว่านะ เสื้อหลากสีจะนับเป็นสีอะไรแล้วมีผลยังไงนะคะต้องดูว่าหลากสีสีไหนแต่ถ้าเบญจธาตุเบญจหมายถึงห้าใช่ไหมเบญจธาตุก็คือห้าหลักแม่สีก็จะมีสีขาวสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวถ้าสีมันผสมแบบนี้มันหมายถึงความสมดุลก็คือเท่าทุนไม่มีผลอะไรค่ะแต่ก็สามารถใส่ได้นะคะ แล้ว อี พี หน้าพลอยใสจะมีอะไรเด็ดๆมาฝากกันอย่าลืมติดตามผู้หญิงสมัยนี้ช่วงอัปเดตดวงเปลี่ยนชีวิตกับมิสพลอยใสรับรองว่าปังปังปังแน่นอนแล้วเจอกันนะคะ